สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับเยอะแยะจ้า Channel อีกตามเคยนะคะ วันนี้เราจะมาพาท่านผู้ชม FC เพื่อนๆ ไปเดินเที่ยวตลาดนัดกับข้าวตอนเย็นที่ตลาดนัดสวนสัตว์จังหวัดนครราชสีมานะคะ ไปดูกันค่ะว่าตลาดนัดที่นี่มีอะไรขายกันนะคะ ผลไม้น่ากินมากเลยค่ะ ราคาก็ย่อมเยานะคะ เลือกซื้อเลือกชมกันได้เลยนะคะ นี่มีอะไรให้เลือกเยอะแยะเลยค่ะ ข้าวเหนียวมะม่วงของโปรดนะคะเนี่ย ชุดละ 50 บาทไม่แพงค่ะ พ่อค้าแม่ค้าที่นี่รับโครงการของรัฐบาลด้วยนะคะ มีทั้งคนละครึ่งแล้วก็เราชนะนะคะ มาสแกนซื้ออาหารซื้อของได้เลยค่ะ เดินชมกันไปเรื่อยๆนะคะ มีร้านชานมไข่มุก ร้านกับข้าวนะคะ ถุงละ 30 บาทนะคะ กับข้าวมีหลากหลายเลยค่ะ ร้านไก่ทอดชัยมงคลนะคะ นี่มีไก่ทอดน่องไก่ปีกไก่นะคะ ทอดสดๆเลยค่ะ เดินไปเรื่อยๆเลยนะคะ ในตลาดเพลินๆดีค่ะ เดี๋ยวไปดูของกินเล่นกันนะคะ ว่ามีอะไรบ้างนะคะ นั่นไงได้ไส้กรอกวัฟเฟิลแล้วค่ะ อันละ 10 บาท เดี๋ยวเราซื้อลองชิมกันดูเลยนะคะ ว่าอร่อยไหมนะคะ กลิ่นหอมใช้ได้เลยค่ะ อบมาร้อนๆเลยนะคะ ลองกินกันเลย ขนมปังปิ้งทาเนยนมน้ำตาลของน้องเขาก็ราคา10 บาทเหมือนกันนะคะ น่าทานเหมือนกันเลยหอมเนยมากเลยค่ะ เมื่อกี้เรากินไส้กรอกก็อร่อยดีค่ะ เดินไปต่อกันเลยนะคะ ขนมเค้กขนมปังมีเยอะแยะให้เลือกเลยค่ะ ผลไม้ก็ถูกๆนะคะ 40-50 ราคา ย่อมเยาค่ะ ราคาตลาดนัดทั่วไปนะคะ ข้าวโพดหวานนึ่งมาให้กินร้อนๆเลยค่ะ ร้านผักสดผักออร์แกนิกนะคะ ปลูกเองนะคะ จำหน่ายในราคา 10 บาทเท่านั้นเองค่ะ ผักผลไม้สดๆ ปลาก็มีกุ้งก็มีนะคะ ที่นี่กุ้งสดๆ เข้าโครงการกันหมดเลยนะคะ คนละครึ่ง เราชนะ จ่ายง่ายๆเลยค่ะ อยากซื้ออะไรก็ซื้อเลยนะคะ กล้วยก็มีนะคะ แล้วเห็นแล้วค่ะ เห็นไข่มดแดงแล้วค่ะ หยุดก่อนหยุดก่อน ซื้อแน่นอนค่ะ เดี๋ยวเราเอาไข่มดแดงไปทำกับข้าวกินกันนะคะ วันนี้เราจะไปทำไข่เจียวไข่มดแดงค่ะ ถุงละ50 บาทนะคะ เดินไปเรื่อยๆเลยนะคะ เดี๋ยวเดินลงไปดูข้างล่างกันนะคะ ว่ามีผักมีผลไม้อะไรขายอีกค่ะ แวะซื้อกุ้งทอดก่อนนะคะ เป็นแผ่นๆแบบนี้นะคะ กุ้งทอดแบบนี้10 บาทเท่านั้นเองค่ะ กรอบๆหอมๆเลยค่ะ มีขายปลาซิว หมกไข่ปลา หมกไข่กุ้ง แล้วก็แกงคั่วหอยขมด้วยค่ะ เดี๋ยวเรากลับขึ้นมาด้านบนนะคะ มีร้านขายขนมหวานขนมไทยอยู่ชั้นบนเลยนะคะ แล้วก็แผงขายผลไม้ต่อกันไปอีกยาวเลยค่ะ นี่เป็นร้านขายพริกแกงนะคะ พริกแกงแดง พริกแกงเขียวหวานก็มีค่ะ ร้านขนมก็ต่อกันเลยนะคะ นี่ขนมเค้กขนมโบราณขนมไทย ขนมจีนร้านกับข้าว ยาวเข้ามาอีกตลาดนี้ก็คนเยอะแยะนะคะ จอแจเหมือนกันนะคะ กับข้าวเยอะหลายร้านนะคะเนี่ย ถ้าใครอยากได้กับข้าวถุงนะคะ มาเลยค่ะ อยู่ใกล้ๆสวนสัตว์นะคะ จังหวัดนครราชสีมาเองค่ะ ตลาดแห่งนี้นะคะ ตลาดสวนสัตว์จังหวัดนครราชสีมานะคะ ก็ถือว่าเป็นตลาดเย็นเหมือนกันนะคะ เพราะว่ามีตลาดนัดตลาดเย็นรวมกันในตลาดเดียวนะคะ ถ้าวันไหนมีนัดก็จะมีคนเยอะนิดนึงนะคะ ถ้าปกติก็จะเป็นตอนเย็นนะคะ ที่มีขายอาหารขายกับข้าวขายของสด สำหรับคลิปเดินตลาดวันนี้ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้เยอะแยะจ้า Channel ทำคลิปต่อๆไปด้วยค่ะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ